สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมสวนทุเรียนแปลงเล็กๆนะครับ เนื้อที่ หนึ่งจุดห้า ไร่ ใกล้ถนนสุขุมวิทใกล้ทะเลนะครับ แปลงนี้ เข้ามาในที่ดินก็ข้างหน้าก็จะเป็น สวนขนุนทองประเสริฐนะครับ ให้ผลผลิตแล้ว มีลูกอยู่เลยนะครับ ขนุนก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ต้นนะครับ ก็มีผลผลิตให้ทานเลยนะครับ ขนุน ทองประเสริฐนะครับ มีอยู่ทั้งหมด ห้า ต้น แล้วก็จะมีทุเรียนพันหมอนทองอายุ เจ็ด ปีนะครับ สวยมากๆเลย สิบสาม ต้นนะครับ นี่นะครับ ให้ผลผลิตแล้วทุกต้นนะครับ แล้วก็จะมีทุเรียนอายุ สอง ปีนะครับ สี่ ต้น แล้วที่เหลือก็จะเป็นทุเรียนเพิ่งลงใหม่เข้าไปนะครับ อีก แปด ต้นนะครับ ทั้งแปลงก็มีทุเรียนอยู่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ต้น ขนุน ห้า ต้นนะครับ แปลงหลังก็จะมีหมากอยู่ อีกเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมในสวนทั่วๆเลยนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นทุเรียนพันหมอนทองอายุ เจ็ด ปีนะครับ ที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ปีที่แล้วเจ้าของเดิมก็ขายได้ประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับ เพราะว่าทุกต้น สมบูรณ์แล้วก็ให้ผลได้เต็มที่เลยนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ มีเพื่อนบ้านรอบทิศทางเลย ติดกันก็มีเพื่อนบ้านหลังหนึ่ง ด้านหลังแปลงก็มีเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ อีกด้านซ้ายก็มีเพื่อนบ้านหลังหนึ่งนะครับ ด้านหน้าก็มีเพื่อนบ้านนะครับ เป็นบ้านของท่านผอ.โรงเรียนนะครับ ก็ไม่เปลี่ยวนะครับ ที่ดินแปลงนี้สวนนี้นะครับ อยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับ อยู่ในใจกลางหมู่บ้านเลย ใกล้ทะเลใกล้ถนนสุขุมวิทด้วยนะครับ เข้าจากถนนสุขุมวิทมาเพียง แปดร้อย เมตรเอง ไปทะเลก็ หก กิโลนะครับ หาดทรายแก้วนะครับ ของ จังหวัดระยองนะครับ ทุเรียนสวยสมบูรณ์เลยนะครับ สิบสาม ต้นนะครับ ชุดที่ให้ผลผลิตได้แล้ว ปีที่แล้วก็เจ้าของบอกว่าขายผลผลิตได้ สองแสน กว่าบาทนะครับ ชุดนี้ เพราะว่าทุกต้นสมบูรณ์มาก อันนี้ครับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้บ้านเพื่อนบ้านด้านข้าง ทั้งสองข้างของสวนก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ ติดกันเลยใกล้กันเลย ด้านหลังก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่อีกสองหลัง ด้านหน้าที่ดินเลยก็ มีบ้าน เพื่อนบ้านอีกหลังนึงนะครับ เป็นบ้านของท่านผอ.ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ สวยเลยนะครับ ทุเรียนสวยสมบูรณ์มากๆเลย อายุเจ็ดปีให้ผลผลิตได้เลยนะครับ พร้อมให้ผลผลิตเลย ตัวสวนก็ตัดหญ้าไว้ให้อย่างเรียบร้อยนะครับ ไม่รก ลูกค้าท่านใดสนใจสวนทุเรียนแปลงเล็กๆนะครับ ดูแลง่ายๆ อยู่ใกล้ทะเล อยู่ใกล้ถนนสุขุมวิท เนื้อที่ หนึ่งจุดห้า ไร่นะครับ อันนี้ผมพาดูตัวลำต้นแล้วก็ดูใบนะครับ ใบสมบูรณ์มากเลยนะครับ พร้อมที่จะออกดอกให้แล้วปีนี้นะครับ ซื้อแล้วก็อีก สี่ห้า เดือนก็มีผลผลิตให้ทานได้เลยนะครับ สวยสมบูรณ์ ใบมันสมบูรณ์เลยครับ โคนต้นก็จะมีตะไคร้ มีพืชผักสวนครัวแซมไว้ด้วยนะครับ เนื้อที่ หนึ่งจุดห้า ไร่แปลงเล็กๆนะครับ ดูแลง่ายๆ เข้าจากถนนสุขุมวิทสี่เลนมาเพียง แปดร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ เป็นถนนคอนกรีตเข้าถึงหน้าที่ดินเลย ติดหน้าที่ดินเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบของตัวสวนนะครับ ทุเรียนพันหมอนทองนะครับ ล้วนๆเลย อันนี้ก็จะเป็นแปลงด้านหลังนะครับ เป็นหมากนะครับ ปลูกหมากไว้ที่ แล้วก็จะมีหลังสวนก็จะมีทางสาธารณะด้วยนะครับ เท่ากับที่แปลงนี้จะติดทางสาธารณะทั้งด้านหน้าสวนและด้านหลังสวนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางสาธารณะนะครับ เป็นทางดินนะครับ ด้านหลังสวนสามารถซื้อแล้วก็ได้ทางสาธารณะทั้งสองด้านนะครับ ด้านหน้าก็เป็นทางคอนกรีตสาธารณะ ด้านหลังก็เป็นทางสาธารณะที่เป็นทางดินนะครับ เพื่อนบ้านมีรอบทิศทางเลย ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหลัง อันนี้ผมพาเดินออกจากท้ายสวนขึ้นมาหน้าสวนอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะมีทุเรียนพันหมอนทองอายุเจ็ดปีนะครับ แล้วก็จะมีขนุนนะครับ ห้าต้น ทองประเสริฐนะครับ ทุกอย่างก็ให้ผลผลิตได้แล้วนะครับ สนใจก็ติดต่อขอข้อมูลเข้ามาได้นะครับ ยินดีพาชมสวนนะครับ ก็จะมีกล้วยน้ำว้าปลูกแซมอยู่ด้วยนะครับ เท่ากับสวนนี้ก็จะมีทุเรียนหมอนทอง มีขนุนทองประเสริฐ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีหมากนะครับ เล็กน้อย ข้อดีของแปลงนี้ก็คืออยู่ใจกลางหมู่บ้านเลยนะครับ หน้าที่ดินก็เป็นถนนคอนกรีตสาธารณะ หลัง ที่ดินก็จะเป็นทางดินสาธารณะนะครับ เข้าจากถนนสุขุมวิทมาเพียง แปดร้อย เมตรเท่านั้น นะครับ ส่วนจะเป็นตรงนี้นะครับ ผมพาเดินถ่ายจากถนนคอนกรีตหน้าที่ดินนะครับ หน้าที่ดินก็จะมีรั้วคาวบอยกั้นไว้ให้ด้วยนะครับ อยู่ใจกลางหมู่บ้านเลย มีเพื่อนบ้านรอบทิศทางเลยรอบสวนเลยนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปา พร้อมเลยนะครับ ถนนคอนกรีต เดินทางไปทะเลก็ หก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ จากสวน ก็ตรงเข้าไปนี่ก็จะมุ่งหน้าไปทะเลนะครับ อันนี้มิเตอร์น้ำประปานะครับ เดินทางไปทะเลหาดทรายแก้วก็ หก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ จากสวน จากสุขุมวิทเข้ามา เข้าสวนก็ แปดร้อย เมตรเท่านั้นครับ รูปที่ดินก็จะเป็นดังรูปในโฉนดดังรูปนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สนใจก็ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด หก แปด หก หก ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า ครับ เพื่อไม่ให้พลาดที่ดินสวยๆนะครับ บ้านสวยๆ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ มีที่ดินสวยๆ บ้านสวยๆ ลงให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ต้องการขายบ้านขายที่ดินติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยินดีไปรีวิวทำการตลาดให้นะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ขอบคุณครับ